สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระผมยอกแห่งบ้านพร้าวครับ
นี่ครับวันนี้พวกเราครับใช้ทางด้านผู้สินที่หนึ่งครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ออสการ์ยาย่าโอ้โหนี่ต้องบอกว่าทางด้านทีมงานสลักตังนี่ขนมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับพี่น้อง
ขยับขึ้นมาใหม่โอ้ผู้เล่นของนะได้
ไอ้ทะแยงขวาครับดูพยายามฝากเข้ากลางมาที่จักรลายุทธและปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ดูดิ
โอ้โหแล้วดูว่าความเหนียวของด้านผู้ใหญ่วสันต์ยังเซฟไม่ได้แถวสองแล้วพับเฮ้ย
ยังอยู่ตั้งขึ้นเกมมาเป็นแผงเลยทีเดียวแล้วตัวนี้ใส่ขวาโก้
โก้
ยังอยู่
จับขยับและตรงนี้ก็เจ้าเทอุเทนใส่ขวาเรียบ
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่
ออกมาที่เจ้าเฟิร์สจักรายุทธมาที่วรเชษฐ์ไหลมากมล มาแล้วขวา
ยังอยู่
ยังไม่ผ่านหัวของจะได้แฟงแล้วครับ
และจุดนี้ครับมาเตะมุมจุดนี้ครับสรัชกันตังครับเปิดยัดมาแถว2อุเทนต่างปอมใส่ขวากู้
กู้
ยังอยู่
เอาโต๊ดวรเชษฐ์บำเพ็ญเกียรติคุณแล้วก็ตรงนี้ก็จ่าโต๊ดมาแล้วเว้ยวรเชษฐ์เฮ้ย
แล้วก็
ที่มาแล้ว
กู้
กู้
ยัง
ผู้ใหญ่สอน
โอ้โห หลังมาจะทันหรือไม่สำหรับครับกมลและเบิร์นกันมาจุดนี้ก็ไม่ออกด้วยการรอมาที่สิทธิชัยมัสมุงอ
ล่าสุดครับนี่ฮะณัฐพลทองก้อนครับหรือเจ้าบาจีดเขาบอกว่าตั้งใจหน่อยไว้แล็กแล้วตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่
มาครับสำหรับทางด้านบรเชษฐ์บำเพ็ญเกียรติคุณครับ
นี่ครับผมฝากมีดครับผู้ใหญ่สารไปให้พี่ยอก ผู้ใหญ่ให้ไหมครับยังไม่ให้เลยเนี่ย
อ้าว
แล้วธัญพิสิทธิ์
แล้วก็
แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับปูเทนแก้ไขเอาไม่ใช่ครับพอมาทักมาแล้วแฟรงกี้
และแฟรงค์แล้วก็แฟรงกี้
ให้เพื่อนมา
ใส่ขวา
ฉลับ
ยังอยู่
เอาละ 3,700 คนดูครับวรเชษฐ์ครับจ่าโต๊ดมาที่กอบกมลจันทร์คีรียัดมายังอยู่ครับแฟรงกี้เก็บบอลกันตรงกลางแฟรงกี้ไหลมาที่ธัญพิสิทธิ์คือย้อนกลับมาแฟรงกี้แล้วกู
โก้
ดูดิ
โอ้โห นี่แหละครับของดีจากนครหลวง
นี่แหละครับพระนครศรีอยุธยา
สิทธิชัยครับยังไงครับตรงนี้ครับ โอ้ใช่หรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับแล้วลองปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็
โอ้โหแรงไหม
ครับหลุดออกข้างไปครับสิทธิ์ได้เป็นบอลทุ่มเข้าเล่นครับของทางด้านทีมงานของประภาคารนะ เอาละครับมาดูว่าจะได้เป็นบอลเริ่มเล่นเข้ามาครับสำหรับประภาคารครับยังคงขึ้นนำอยู่ที่นี่เลยครับอย่างทางด้านหมายเลข13ครับผู้ตามประตูขึ้นนำแล้วดูครับช่วงนี้โอมอผิวหนีมาแล้วช่วงนี้ได้เปรียบขยับมาแล้วจัดด้วยซ้ายมาช่วงสุดท้ายครับไปตรงตัวภาคารแล้ว
แล้วก็ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับเข้าทางของทางด้านแม็กไกรวิศวงศาให้มาธัญพิสิทธิ์ยัดมาแล้วจังหวะนี้แฟรงกี้
เรียบโก ฮีบริโก
หมายเลข2ครับเอาแล้วครับอย่างด้านอุเทน
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่ โอ้และจุดนี้ก็เปิดเกมยาวๆครับมาเขาถามว่าไร้ไปไหนครับต้องขอประทานอภัยครับเนื่องจากไร้สดเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาครับจากลิขสิทธิ์เอ้า ช่วงสุดท้ายครับผู้สิน กลับมาที่จุดชนละพัดออกไปทางด้านซ้ายเจ้านี้กระจายตัดกลับมาแล้วจุดนี้กดซ้ายมาไม่ผ่านด้านผู้ใหญ่วาสันและนี่
มะพร้าวตอนนี้ผมแชร์ไว้อยู่
แล้วตอนนี้ช่องทาง YouTube เนี่ยไลฟ์สดได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับพี่ยอครับ
ครับขอบคุณมากครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับว่าลงกรทองจีนก็เปลี่ยนแกนมาทางด้านซ้ายซ้ายสุดเข้าขวาไหลมาจับพยายามและเฮียแล้วโก้
Go
เฮ้ย
Go
ยังไม่ผ่านนะด้านคอโค้งครับนี่แหละครับ
จุดนี้ก็จะได้ขยับบอลย้อนเข้ามาใหม่ครับโอ้ดูครับจุดนี้ก็บอลออกมาจากทางขวาครับดึงเข้าซ้ายมาแล้วปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้โหต้องชมครับ
วันไหวเลยทีเดียวครับมาบริเวณตะกร้าขวามีพื้นที่ว่างเฮ้ย
บินอีกแล้ว
บินเลย
บินบินละบินบินละบินละบิน
เมียผมแม่งมีของว่ะ โอ้ของแรงว่ะ
กระดกยกหนีและตีบอลลงมาจะได้ขวาก็จุดนี้ก็ได้เปรียบขยับเข้าที่เฟิร์สจักรายุทธแปะออกมาที่ชลพัฒน์แล้วก็จุดนี้ go
go
ยังอยู่
แล้วตรงนี้ก็เจ้านัตการแก้วกองบิดออกมาขวาสุดครับมาที่บังลาเทพขยับมาที่ชลพัฒน์สิงห์เหลืองนี่แล้วก็มาใส่ขวาเบาไปหน่อยเพื่อ
หลับทางด้านมิสเตอร์แฟงและเปิดไปเสาแล้วก็เสาสองบังลาตีแล้วจุดนี้ก็เก็บได้และยังไงจุดนี้ก็ได้บอลขยับบิน1 2ย้อนกลับมาที่บังลากลาลากลาลาตี
ให้มาที่นัตการแล้วก็
พับยังอยู่
ยังไม่ได้ครับบอลย้อยๆว่าสัน
ไงก็เปิดยาวๆขึ้นมาทางด้านซ้ายสุดครับพี่น้อง
แล้วกระตุกที่ซ้ายสุดครับไหล1-2มาให้มาแล้วถึงวันนี้ โก้
Go Go บินบินละบินบินละบินละบินละบินบินละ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  จ้า
แล้วตะวันนี้ครับดูครับบุรษาประตูวาง
แล้วก็สวยกันตรงนี้ครับกลับมาที่เฟิร์สจักรายุทธกระดกยกมาแบบนี้แล้วจ่อๆแล้วก็เรียบ
เฮ้ย ยังอยู่
ยังอยู่
รวมไปถึงช่องทาง YouTube ตอนนี้นี่ 2,000 เกือบ 3,000 แล้วก็
หมด เวลา เป็นทางด้านทีมงานของประภาคารครับ